ไฮสวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมา สุ่มเกียร์นั่นเองก็ ตอนนี้เกียร์ปืนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับเป็นเกียร์ อุปกรณ์ปืนของคิซากินั่นเองก็ มาดูกันว่า ผมจะได้ปืนธาตุแสงหรือเปล่า ซึ่ง ID นี้ผมเป็น ID โคตรเสกนะ ซึ่งผมอยากได้โดนแน่นอนมาใส่อยู่แล้วครับผม ก็ ที่เราจะมาใส่ก็3ตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห ถ้าผมใส่ซากุระ เจมืด แล้วก็ บอสนะ โดนแน่นอน3ชิ้น โอ้โห ผมว่าน่าจะเสกยับอะบอกเลย ก็ ตอนนี้ก็กำลังปั้นอยู่นะ ก็ อนาคตไม่รู้ว่า จะแม็ก ได้หรือเปล่า ตอนนี้เราจะใช้รูบี้ในการสุ่มเกียร์ให้หมดนะ ตอนนี้ก็หาเกียร์ก่อน อนาคตเราก็เก็บรูบี้ไปเปิดกบนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยครับผม ก็ ID นี้โคตรเสกนะบอกเลย ผมตื่นเต้นมาก ก็นี่จะเป็น 3,000 รูบี้ ของ ID นี้นะ ป้ายเหลืองด้วยที่ผมจะทำการสุ่ม โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชมดูดิ ปืนธาตุแสงของคิซากิ ธาตุแสงนี่เพิ่มมาได้ไงไม่รู้นะ ปกติจะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุไม้นั่นเอง นะ ดูดิ เป็นธาตุแสงเฉยเลย อันนี้ทางเกมทำขึ้นมานะ ไม่รู้ปืนมัน OP หรือเปล่า ปืนเนี่ย ปืนของคิซากิอะบอกเลยคุณผู้ชม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปซูมกันเลย ขอให้ไม่ได้6ดาวนะ ตู้การันตี 6ดาวผมขอ ถ้าเราได้6ดาวนี้ถือว่าดวงไม่ดีนะครับคุณผู้ชม เนี่ย มันมี6ดาวถึง8ดาวนั่นเองก็ ถ้าตู้การันตี 3,000 ได้6ดาว โอ้โห ดวงไม่ดีนะบอกเลย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะไปซูม กันเลย เดี๋ยวผมขอแคปไว้แป๊บนึง เฮ้ย โอ้ แป๊บนึงครับ โอเค เดี๋ยวแคปแป๊บนึงครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็แคป แล้วนะครับ 3,000 รูบี้ผม ไป ครับผม ผมรู้สึกว่าเกียร์นี้ออกยากกว่าตัวหรือเปล่า ที่ผมสุ่มมาเกียร์ไม่เคยออกเลยตั้งแต่ ID หลักของผม ID หลักนี่9 9 เอ้ย 8 ดาวหรือเปล่า อันนี้ 8 ดาวใช่ไหมคุณผู้ชม ใช่นะครับ 8 ดาวผมไม่เคย ID หลักผมเคยได้แค่ชิ้นเดียวหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่นอกนั้นผมก็ได้ 7 ดาวมา ซึ่ง 8 ดาวนี้ออกโคตรยาก บอกเลย ใครซูมนี่ โอ้โห ผมซูมมาหลายดีอะมันนานๆทีได้เปิดเกียร์นะ แล้วผมก็เกียร์ตลอด ส่วนใหญ่ก็เอาไปเปิดตัวนั่นเอง ก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดเกียร์ให้ดูนะครับ เพราะ 3,000 รูบี้หาปืนของคิซากิ โอเค เราไปซูมกันเลย เสียเวลาอีกละ โอเค 1 2 3 4 5 6 ครั้งที่ 7 ครับผม ขอหน่อย ขอหน่อยครับ ขอปืนคิซากิหน่อยครับ ผมอยากได้3กระบอกอ่ะ 3กระบอกใส่ให้3ตัวโคตรเสกนะ ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่าวันนี้ ไปดูกันเลยครับผม โอเค ได้อะไร เก้าดาว เก้าดาว ขอเก้าดาวหน่อย โอ้โห เกลือชะมัดเลย 1 2 3 4 ครับผม ไป มา เฮ้ย ได้ชุดโตมันนะครับผม มีชุดก็ต้องมีปืนหรือเปล่า โอ้โห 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 เอาเกม 1 ยกเลิก1ครั้งแล้วกดไปครับผม ส่วนนี้ได้แน่นอนหรือเปล่า ไปครับผม ไป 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 โอ้โห 600 รูบี้ผมหายไปกับตานะ โอเค เรายังมีโอกาสได้อยู่ ขอหน่อยแล้ว ผมไม่เคยได้เกียร์9ดาวเลย ไม่เคยเห็นกับตา วันนี้ขอเห็นหน่อยปืนคิซากิ ไปครับผม เปิดครับผม ไปกันต่อ เปิดอีก เปิดอีก 9ดาว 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 โอ้โห โอ้โห 800 รูบี้ละ 1 2 3 ครับผม ครั้งที่3นะ ไป ขอ9ดาวหน่อย 9ดาว 9ดาว ปืน โอ้โห โอ้โห ผมไม่มีดวงเรื่องเกลือนะบอกเลย เอ๊ะ เกียร์ดิ ไม่ใช่เกลือนะ โอเค ผมจะได้เกียร์หรือเปล่า คุณผู้ชม ไปครับผม ผมใช้สูตรนี้อีกแล้ว ไปครับผม 9ดาว ขอปืน ปืนหน่อย เราต้องกดอีกครั้งนะ ไปกันต่อ ไป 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 ปืนหน่อย ปืน อุ้ย ได้7ดาว แต่เป้าหมายเราคือ ปืนไงครับผม ไปกันต่อครับ อีก200ลูบี้ เอา ไป โอ้โหผมได้ลีโอนาร์ด คุณผู้ชม ผมมาตามหาปืนนะเนี่ย โอ้โหแบบนี้ไหลแน่นอน มาอีก ได้อะไรเนี่ยดัมเบลของลีโอนาร์ด ของ9ดาวหน่อยโอ้โหมันนะ โอเคไปกันต่อ ไป โอ้ได้7ดาว โอ้โหลีโอนาร์ด ผมเปิดตู้อะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้วงการเกม อันนี้เล่นผมหรือเปล่าเนี่ยผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสนะ โอเคไปกันต่อ ขอหน่อย ขอหน่อย9ดาว9ดาวปืน โอ้โห เกม โอ้โหอันนี้คือ คุณจะให้ผมลีโอนาร์ดหมดเลยหรือเปล่า เพิ่มโอกาสปืนพกไม่ได้เลย ผมเห็นเขาซูม 2,000 ได้3กระบอก อะไรครับเนี่ยผมเสียไป 2,000 ละ เราได้ลีโอนาร์ด7ดาวมา ไปกันต่อ 9ดาว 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 โอ้โห ขอโดนเนี่ยขอ1ชิ้นอะ ผมไม่หวังสูงอะโอเค เย้ ขอ1ชิ้น มาเดี๋ยวเรายกเลิก10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9ครั้งที่10ครับผม โอ้ไม่เคยดวงดีเลยว่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ผมสุ่มมาได้9ดาวเห็นกับตา ดูดิ โอ้ โอ้ โอ้โห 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 ตอนนี้ออกเลยครับผม มันมีจริงหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ตู้นี้ มีจริงหรือหลอกครับ ไปกันต่อ อีก200รูบี้ ไป ปืนหน่อย ปืน ปืนคิดสักที ปืน โอ้โห โอ้โหมาหลังๆ ผมไม่ได้เลย ไปครับผมอีก200รูบี้ 1 2 3 4 5 6 7ผมอยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า ว่าผมต้องหาไก่บี้ผสมแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลย อุตส่าห์ดองมีตัวดีแล้ว ตัวที่ผมจะปั้นแต่เกียร์ไม่ออกนะคุณผู้ชม เกียร์9ดาว โอ้โห โอ้โห เจ็บหนักว่ะคุณผู้ชม เราต้องไปลุ้นเกียร์เหรอนะครับเนี่ย โอเค200รูบี้ผม ไม่มีความหวังเลยว่ะ หน้ามืดตามัว ไปอีก200รูบี้ เราได้เกียร์7ดาวมา เกียร์7ดาวนี่นะเนี่ย อันนี้ย้ำผมใช่ไหมเนี่ย โอ้วงการเกมครับผม เกมก็ดูไว้นะครับคลิปนี้ โอ้โหมีขายแพ็คให้ผมด้วยโอ้โห ไม่ซื้อครับไม่ซื้อ โอ้โห โอ้ ปืนคิซากิไม่มาเลย นะก็ดูไว้นะผมได้อะไรนะ เปิดให้ดูเลย ดัมเบลเป็นสายพลังนะ ผมต้องไปใส่ให้สายพลัง โอ้โห อันนี้ได้อยู่ แต่ไม่ดี อันนี้ก็สาย ว่องไว และเกียร์ช่องท้ายเราไม่ได้สักชิ้น โอ้โห มันมีความหวังอยู่ที่เดียวครับผมคุณผู้ชม ก็คืออันนี้ไง 3,000 รูบี้ผมจะสูญเปล่าหรือเปล่า ผมได้โตมันได้ชุดโตมันนี่ไม่คุ้มนะบอกเลย ผมไม่อยากได้ที่สุดอะ ผมอยากได้ปืนของคิซากิ ขอสักกระบอกก็ยังดี โอเคไม่น่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้ ครั้งนี้เกียร์มัน ซูมเกียร์นี่โคตรเกลือเลยครับผม โอเคไปครับผม อันนี้15ครั้งใช่ไหมผมก็จะกระโดด15ครั้งนะเดี๋ยวผมนับไปด้วย มาแล้ว เดี๋ยวนับนะ โอเคเริ่มนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ครั้งที่15ครับผมอม ขอโดนแน่นอนสักชิ้นไม่ได้เลย แล้วผมก็ได้มา ต่างหูของอิซานะครับผม โอ้โห โอ้โหเปิดตู้ไม่มา ขอ9ดาวสักชิ้นผมไม่เห็นเลย เห็นดัมเบลของลีโอนาร์ดนะ ก็ดูไว้นะครับโอเค นี่แต่อย่างน้อยไม่ได้อันนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ชุดโตมันอะอย่างน้อยก็ไม่ได้วะ ดูดิผมได้ครบทุกช่องนะแต่เป็นลีโอนาร์ด แล้วก็ต่างหู เอามาทำไม ลดแร่ให้อัตราหลบหลีกและต้านทักษะ ให้ธาตุไฟถ้าผมมีธาตุไฟเนี่ยผมเล่นธาตุแสง อ๋อนี่ไง ให้ไม่กลัว โอ้ จบละ บอกเลย แล้วไม่มีอัตราใช้ skill ด้วยครับคุณผู้ชม ก็ดูเอาว่าเกียร์ดีหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอ้ ผมอยากเห็นโดนแน่นอนอ่ะ เราต้องไปซ้ำเติมหรือเปล่าเนี่ย ผมอยากเห็นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสอาจจะหา ID มาซูมก็นะ นั่นแหละ อยากเห็นปืนอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกัน ถ้ามี ID หน่อยนะ ผมอาจจะจัดมาซูมสักหน่อย เพราะผมอยากเห็นปืน9ดาวมากเลย เพราะ ID นี้ถ้าเราได้ปืน9ดาวนะ เราเกิดแน่นอน เพราะเรามีตัวเทพ3ตัวนี้ โอ้โห จบละ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ทุกคลิปผมก็เจ็บหนักทุกคลิปแล้วบอกเลย ในการสุ่มเกียร์ของผมไม่เคยได้อะไรเลย ก็ ตั๋วนี่ยังได้สุ่มตัวละครนะ ยังมีโอกาสลุ้นได้ตั๋วฟรีอีก โอ้โห แต่รูบี้เราเอาไปสุ่มเกียร์ มันเกลือมากเลยครับคุณผู้ชม รูบี้กว่าจะเก็บมาได้ โอเคครับผม ว่าสงสัยผมต้องรอเกียร์ช่องกลางแล้วก็7ดาว โดนแน่นอนหรือเปล่า น่าจะเดือนถัดไปนะ โคโลโบถัดไปนั่นเอง โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า